นี่นะครับคอกหมูเล็กของผม หมูเล็กได้หนึ่งเดือนแล้ว วันนี้ทำความสะอาดคอกกันหน่อยครับ ฉีดน้ำ ชุ่มฉ่ำครับ เดี๋ยวนี้เรามี ต้นหญ้ามาให้หมูกินนะครับ แก้เครียด ดูดูแต่จะโยนต้นหญ้าไปแล้วนะ นี่ นี่ นี่ดูครับ ให้หมูกินแก้เครียดครับ จะได้โตไวๆ โอ้กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย นี่ครับ นี่นี่นี่